Pequeña, échate pa' acá. Cuando tú me besas, me siento en el aire. Por eso cuando te veo, comienzo a besarte. Y si te despegas, yo me despierto de ese rico sueño que me dan tus besos suavemente. Bésame, que yo quiero sentir tus labios besándome otra vez suavemente. Ese coro es la cosa. Yo quiero sentir tus labios besándome otra vez. Bésame suavecito, sin prisa y con calma.
ถึงเรียบร้อยแล้วครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของทริปนี้ครับ ผมอยู่หน้าซานติอาโกเบอร์นาบิวเป็นสนามของสโมสรเรอัลมาดริดครับผม เราไปดูแคมป์นูมาแล้ว เป็นสนามของบาร์เซโลนานะฮะ เป็นทีมคู่แข่งคู่แค้นกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่ในทีมของเรอัลมาดริดบ้างครับซานติอาโกเบอร์นาบิวนะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าความยิ่งใหญ่จะเป็นยังไง จะสู้แคมป์นูได้หรือเปล่านะฮะ
¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me ignoras así? Mami, yo no soy un monstruo. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me hieres así? Mami, yo no soy un monstruo. Pequeña, échate pa' acá.
เป็นไงครับแฟนพันธุ์แท้บาร์เซโลนาครับ สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สนามเปล่าๆอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไร
ทำไมในเสียงคุณมีความประชดมีความอคติอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มีผมเป็นกลาง
คุณอ๋อนี่คือเป็นกลางนี่คือแบบเป็นกลางอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือคุณเหมือนเป็นกลาง
ผมเป็นกลาง
นี่คือถ้าสังเกตนะฮะคือสนามนี้ดูไฮเทคกว่าด้วยซ้ำนะ
อันนี้ผมก็ยอมรับ
กว่าแคมป์นูของคุณนะ
ใช่เพราะว่าแต่สนามผมมันขลังกว่าไง
คำว่าขลังกับเก่าเนี่ยขลังกับโบราณมันมีเส้นบางๆนิดเดียวนะคั่นอยู่นะฮะ
มันไม่มีมันที่เดียวกันเลย <laughs> มันซ้อนกันเลย ครับ
โอเคครับ
อ๋อไม่ไอเรื่องความใหม่เก่านี่มันแบบมันไม่สำคัญหรอก
อ่าฮะแล้วมันอยู่ที่อะไรฮะ
ใช่ไหม สำคัญว่าแบบมันอยู่ที่ใจผมรักสนามนู้นมากกว่าแค่นั้นแหละ
อื
เออ
มโอเค
สนามนี้สำหรับผมมันก็สนามเปล่าๆไม่มีอะไร
แล้ว อยากทราบว่าสนามนี้นี่จุได้กี่คน
ผมก็ไม่รู้อ่ะก็ช่างเอา
Que llora y te Y tengo un corazón que sufre y te añora. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me ignoras así? Mami, yo no soy un monstruo. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me hieres así? Mami, yo no soy un monstruo.
No, no, no. ¿Qué es lo que te pasa a ti conmigo? Te llamo, te tiro por el tiro y te sigo. Dime por qué tú no quieres nada conmigo. Dime qué es lo que es, qué es lo que hay contigo. No te hagas que yo soy tu tigre. Yo sé que soy tu tigre. Tu tigre.
¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me ignoras así? Mami, yo no soy un monstruo.
No soy.
¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me hieres así? Mami, yo no soy un monstruo.
Dice, ¿qué es lo que te pasa a ti conmigo? Te llamo, te tiro por el tiro y te sigo. Dime por qué tú no quieres nada.
นี่ฮะข้างหน้านี้ ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เรอัลมาดริดเคยได้มาทั้งหมดครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใบ งดงามมากฮะ
Y te añora. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me ignoras así? Mami, yo no soy un monstruo. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me hieres así? Mami, yo no soy un monstruo. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me ignoras así? Mami, yo no soy un monstruo. ¿Por qué me tratas así? ¿Por qué me hieres así? Mami, yo no soy un monstruo.
ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ ถ้าให้พูดถึงถ้าให้เทียบกับแคมป์นูนะฮะก็ ดูไฮเทคกว่านะ ทั้งภายนอกและภายใน นี่สังเกตจากการปลูกหญ้าของเขาครับ ใช้แสง UV ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย นี่ เพราะว่าแดดอาจจะโดนแค่ส่วนเดียว ส่วนนี้ไม่ได้โดนแดดก็เลยต้องจัดแดดเทียมมาให้เขาหน่อย ก็ความจุที่นี่ก็ประมาณ 80,000 กว่าที่นั่งฮะจำเลขเป๊ะๆไม่ได้ แต่ก็น้อยกว่าแคมป์นูอยู่ดีนะฮะ ทัวร์นี่รีบนิดนึงฮะ ต้องรีบมา เขาอยู่นู่นกันแล้ว เซฟาโล ตา ลีกา นี่นะฮะเรากำลังลงไปข้างล่าง ไปถ่ายรูปกับซุ้มม้านั่งสำรอง โอกาสนี้มาไม่บ่อยครับ
เอ
ทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปจุดหมายปลายทางเดียวกันครับแคมป์นูสเตเดียมไปดูแมตช์หยุดโลกที่เรารอคอยมานานแสนนานครับบาร์ซ่ามาดริดโอ้โหงานนี้มันแน่นอน โอ้โห สุดยอด